ตอนนี้ช่วงอากาศหนาวๆแล้วเนาะ
ใช่
และอย่างที่เมื่อกี้เราออกกันไปถ่ายรูปก็มี
ผ้าคลุม
ผ้าคลุมไหล่ไปด้วย ก็จะช่วยอบอุ่นแล้วก็สดสวยด้วยสีสัน
ใช่ สีแบบเข้ากันบรรยากาศของฤดูนี้ด้วยเนาะ
ค่ะนี่ความจริงแล้วสีเขียวยังจะมากถ้าเผื่อเป็นสีเหลืองสีส้มสีน้ำตาลโอ้โห
ใช่ใช่ โอ้ยมีเยอะเลยเนาะ
ค่ะ ใช่
นั่นแหละช่วงนี้ก็พี่ติ๊กก็จะเอาผ้า อะไรนะ คลุมไหล่มาด้วยนะคะเพราะว่า
สวยมากเลยเนี่ยสีเขียวเข้ากับบรรยากาศธรรมชาติมาก
นี่ค่ะ ธรรมชาติเพราะสีเขียวมันใกล้จะไม่มีแล้วอันนี้ก็ใส่ง่ายๆเวลาเราไปที่ไหนแล้วก็
แล้วอุ่นจริงๆค่ะ
เราเดินแล้วก็คลุมอย่างนี้
ค่ะ
อุ่นค่ะ
อันนี้หมุนหมุนหน่อยสิคะให้เห็นข้างหลัง
สวยคะ
สวยสวยมากเลยค่ะ
งามแต่แต่เจ้า
และงานเรียบร้อยปราณีตนะ
งานเขาดีมากแล้วก็ตัวเนื้อผ้านุ่มนุ่มจริงๆเป็นว่าฝ้ายเที่ยวนี้นะคะมันมีผ้ากระโปรงหนาๆ
จ้ะ แล้วเที่ยว ค่ะ
นี่ค่ะฤดูมันก็เวลาเราใส่นี่จะอุ่นมาก
ใช่ใช่เหมือนอย่างตัวนี้ที่หนูใส่ไง
จริง ใส่แล้วไป
เมื่อกี้เดินข้างนอกแล้วอุ่นมากเลยแล้วชอบด้วยสีสัน
อุ่นมากดูดิ สีมันแบบโอ้โหแซ่บจ้าบอ่ะ
เนาะ ค่ะ สวยไหมสวยไหม
เนี่ยสวยมันเป็นผ้าทอ มันจะเป็นผ้าทอมือนะคะเป็นกระโปรง
ค่ะ
นี่ค่ะ คนอ้วนคนผอมใส่ได้
ใช่
อันนี้หนาปึ๊กเลยแล้วอุ่นมาก เนี่ยอย่างหนาตาช้างเลยความหนานะคะ
ค่ะ
มีสองสี มีสีไอ้นี้ใส่กับสีใส่แบบไหนก็ได้นะคะเนี่ยถ้าใส่กับเสื้อสีขาวก็จะเป็นแบบ
อืม
คลาสสิกหน่อย
เนาะสวยจริงๆค่ะ
นี่ค่ะ สวยอันนี้ก็สวย
ไม่ว่าแบบไหนสีไหนและลายนะโอ้โหเก่งนะคะ
นั่นแหละ คนบ้านเราเก่งดูที่เขาทอไงทอเป็นดอกๆเงี้ย
ใช่เพราะปกติถ้าเป็นแบบเส้นๆเป็นตาตาสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรนะมันสวยอยู่แล้ว
อันนี้ ใช่ อันนี้เขาทอไม่ได้ปะ
เป็นดอกไม้เลย
อันนี้มันลายพญานาคนะคะ
เหรอคะ
ลูกหลานพญานาคก็ต้องหาไปใส่กันนะคะ
สวย
แล้วก็มีอันนี้ผ้าถุงค่ะ ผ้าถุงเป็นผืนเห็นไหม
นี่ก็เป็นแฉกๆเหมือนกันสวยค่ะ
สี อันนี้ปักทั้งตัวนะคะ
เนี่ย
เนี่ย
ค่ะ
งามเจ้า
ก็เหมือนกับอันนี้ก็ปักเหมือนกัน
เหมือนกันหมด
ใช่ไหมคะ
ผ้าปักเนี่ย
สวย
หาไปใส่สักตัวนะคะพากันไปวัดค่ะ
เมื่ อครั้งที่แล้วเนี่ยจะมีเป็นกางเกงสำเร็จรูปเยอะ ใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้เซตนี้นะคะจะเป็นกระโปรงอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เอามา ไม่ กระโปรงแบบนี้
เยอะเลย
เอามาเยอะ
ทั้งหมดนี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ทั้งหมดนี่แล้วก็ตรงนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ อืม
ตรงนี้ก็
นะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าใครอยากสบายๆจะลุกจะนั่งจะเดินจะวิ่งก็ได้นะคะ
ใส่กระโปรงก็ได้อันเนี้ย
ก็ มาอุดหนุนที่เป็นกระโปรง
มันคล่อง อุดหนุนกัน เดี๋ยวเราก็จะไปขายกันที่วัด ข้าเจ้าจะไปขายที่วัดวันที่3
อ๋อ
ตุลานะคะเผื่อใครสนใจไปวัดด้วยเราก็ได้บุญด้วย
แล้วมีงานอะไรคะ
นะจ๊ะ เขาจะมีการเรียนอะไรนะ
การแกะสลัก
การแกะสลัก
ผักและผลไม้
ผักผลไม้ของครูไก่
ค่ะ ของครูไก่มาสอน
นั่นแหละแบบนี้ก็
จ้ะ
เราก็มีเสื้อลายลูกไม้เดี๋ยวลืมโชว์เสื้อ
ค่ะ ช่วงนี้
นี่ค่ะ
ครั้งนี้จะมี
เหมือนที่พี่ติ๊กเคยใส่นะคะ
เสื้อมาด้วย
งามแต่เจ้าแล้วจะมีล็อตที่3จะมีชุดไทยมาด้วยกำลังเดินทางมานะจ๊ะ
ค่ะ โอ้ยอันนี้นี่แบบ
สนใจทัก
ยังไงอะมีสินค้าเพิ่มมากขึ้นได้ขยายหลากหลายด้วยกันนอกจากเป็นผ้าถุงแล้ว
ชุดไทย มากขึ้น หลากหลายใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเตรียมกันไปงานทอดกฐิน
ค่ะ
กับงานออกพรรษา ที่ใกล้จะมาแล้วนะคะเราก็ใส่เสื้อผ้าสวยๆจะได้เป็นนางฟ้ากัน
ใช่ อ๋อ
พากันไปวัด
อันนี้เบอร์อะไรคะ
<laughs> นี่ไซส์ M ค่ะไซส์ L
L ไซส์ L แล้วของที่พี่ติ๊กใส่เป็น
นี่ L หมดเลย
M หรือ L
L
L หมดเลย
ใช่ค่ะ
มันดูเป็นตัวใหญ่นะแต่ว่าเวลา
ดูตัวใหญ่แต่ใส่มาก็เป็นมาอย่างเงี้ย
ที่ใส่ค่ะ
ใส่มาอย่างเงี้ย
ใส่มาแล้ว
ลุงลิ้งปุ้งปิ้ง
อ่า ให้ต้องหมุนหน่อยชอบดูหมุนนะคะ นี่นะคะ
นี่ค่ะ
สวยนะมันรับกับตรงนี้เป็นเข้าเชฟพอดีเลยที่ว่า
ใช่
สุ่มนิดๆนะคะ
ค่ะใช่มันก็
แล้วก็เสื้อก็จะคลุมแล้วก็บานออกมา
จะคุม พุงเรา
ค่ะ
ใส่ออกมาแล้วสวย
อ๋อคลุมพุง
<laughs> ทำให้เราผอม
อันนี้ก็คลุมนะคะเนี่ยถ้าเผื่อว่าอะไรอะมีน้อง5 เดือนยังมองไม่เห็นเลย
ใช่ใช่ท้อง 5 เดือนไม่เห็นแล้วตัวนี้ของคุณสวยมากอันเนี้ย
อืม เอาของหนูแล้วเหรอ
จะถูกจะแพงก็
เอาแดงไว้ก่อน
ขอให้แดงไว้ก่อนเนี่ยโอ้กระพริบกระพริบเนี่ยขอโชว์นะคะ
ชอบชอบเอาไว้ค่ะเอาแขวนไว้ค่ะว่าถ้าใส่แล้วก็
นี่ดู
ใส่แบบเป็นเซ็ตๆนะคะหรือจะเป็นที่
ของเราต้องมีนะคะของสวยๆเงี้ย
เสื้อ สีขาว
นั่นแหละ
ค่ะ อ๋อดีมากเลยเดี๋ยวใส่ให้ดูกันแล้วกัน
มีไหม มีงาน คอยดูตามงานอันนี้งามจริงๆนะเห็นแล้วนอนไม่หลับแล้วตัวนี้รู้สึกว่า เนี่ยเป็นผ้าถุง เป็นผ้าถุง
ค่ะ
ตัดเป็นผ้าถุงนี่
สำเร็จหรือเปล่า
ไม่ผ้าถุงธรรมดานี่ค่ะ
อ๋อ ต้องมาห่มเอง
ค่ะอันนี้ติดมาใส่ได้เลยแต่ตัวนี้มีคนจองนะคะ
ค่ะใครจองจองแล้วใช่ไหม
คนที่เขาอยากจะใส่เมื่อกี้แหละ <laughs> ของพี่ปริยาจ้า
อ๋อนี่
งามแต่เจ้าเนี่ย
อ๋อเป็นเจ้าของได้ทันทีเลยนะ
เนี่ยเห็นไหมใส่กับสี
พี่ติ๊กแล้วเสื้อสีขาวมีเยอะไหมคะหนูว่าอันนี้คนจะชอบ
ตอนนี้พี่จริงๆแล้วสั่งมาใส่เองคือถ้าไม่มีคนซื้อเราก็ใส่เองตัวนี้ก็จะสวยแขนยาวนะคะแต่ไม่ต้องห่วงหน้าหนาวเวลาเราไปวัดมันก็ต้องถอดกันอยู่ดีแล้วเวลาเราไปวัดเราก็จะเดินไปเดินมาจะไม่หนาว
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
นะคะนี่อันนี้ก็สวยแต่จะตามมาเรื่อยๆค่ะ
และสวยจริงๆโอ้ยเห็นว่าตัวใหญ่แต่ว่าก็ในขนาดอย่างนี้ที่เป็นเบอร์ L นะ
ใช่แล้วอันนี้สำหรับสาวๆที่แบบว่า
สวย
จะไปฟ้อนหน้ากฐิน
ค่ะ
ออกยาวหน่อย
เนี่ย
แต่ตะตอนย้อนเอ๊ะมีไหนอีกตัวหนึ่งนี่นะจ๊ะตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อนนี่ค่ะ
แปลว่าอะไรเนี่ย <laughs> ตอนยามตอนเย็น
ตอนย้อ น ตอน ไม่ตอนย้อนนี่ก็คือแบบอ่อนช้อยอะไรประมาณนี้เป็นภาษาเหนือเนี่ย
อ๋อ อ๋อค่ะ
งามเจ้าสีสันงานกฐิน
สวยสวย ค่ะ
จะได้กระสั่งกันมาเนอปฏิกบริการ
จ้ะโอเคสวยงาม
<laughs> อันนี้ก็งาม
ค่ะ
แบบสียังอี้ก็งามเนี่ย
ดูสิมีหลากหลายเลยจากที่ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ซะส่วนมากใช่ไหมคะแต่ตอนนี้มี
สีแซ่บ ครั้งที่แล้วเป็นอย่างนี้เออใช่
เสื้อลูกไม้ แล้วก็อันนี้ก็
ประมาณ
แบบนะคะไม่ใช่ว่าตรงอย่างเดียวก็จะมีกุ๊กกิ๊ก
เออแบบ ใช่ใช่ กุ๊กกิ๊กวุ้งวิง
ค่ะเป็นกระดิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาแขนคืน
อันนี้ก็งามนี่น้อง
เห็นว่ามีผ้าถุงสวยๆเยอะเลยซึ่งว่าครั้งที่แล้วไม่เห็นโชว์หน่อยค่ะ
ใส่แล้ว โอ้ โอ้ยผ้าถุงนี่นะแบบ เห็นแล้วแบบว่ารับรองนอนไม่หลับกันเพราะมันสวย
ค่ะ
คือ ผ้าถุงอันนี้ก็ใช่นะจ๊ะ อันนี้ผ้าแพรวานะจ๊ะ อันเนี้ย
จะเปลี่ยนอาชีพมาขายผ้าแล้วค่ะ
เปลี่ยนอาชีพเดี๋ยวชวนกันมาขายผ้า
สวย
สวยนะคะแล้วก็มันจะมีแบบนี้ก็สวยมากใส่กับ เห็นไหมคะ
อันนี้ก็เป็นผ้าฝ้ายธรรมดาใช่ไหมคะ
งามจ้า ผ้าฝ้ายธรรมดาอันนี้จะถูกผ้าฝ้ายธรรมดา
ค่ะ แล้ว ที่บอกว่าแพรวากับผ้าฝ้ายมันต่างกันยังไงอะถ้าหนูมองอย่างเงี้ยแล้วหนูแยกไม่ออกเลยอะค่ะ
อ๋อ ต่างกัน
อันนี้ผ้าฝ้ายค่ะ
ถือหน่อย ผ้าฝ้ายมันจะแข็งแข็งลายต่างกันที่ลายแต่อันนี้
จ้ะ
เป็นผ้าทอจริงๆผ้าทอมือที่ทอกับกี่กี่ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นกี่ก็คือเครื่องทออ่ะตัวทอน่ะ
จ้ะ
อันนี้คนเหนือแล้วก็ไอเขาใช้ผ้าฝ้ายเนี่ย
ค่ะ
มันจะหนา จะหนาแล้วจะอุ่นมากเนี่ยแหละ
อื ม นี่แพรวา
ใช่แปลว่าแล้วก็ลายเขาจะแน่นๆ
จ้ะ ค่ะ
ลายเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ
จะหนากว่าอันนี้จะเนื้อบางหน่อย
หนานะจะเนื้อบางหน่อยแต่ละตัวราคาไม่เท่ากันนะคะเพราะเนื้อผ้าจะแตกต่างกันนะคะ
อ่า คือว่าต้องถามเป็นเฉพาะบุคคลเลยว่าผืนนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เพราะไม่งั้นแล้ว
ถูกถูก ใช่ต้องถามกัน
แต่เนื้อผ้าเนื้อบางเนื้อหนาสีไหนอะไรยังไงใช่ไหมคะ
อืม อันนี้ลายไก่ จะเฮงมาก
อืม
ไก่นี่จิกถ้าใส่จะเป็นอย่างนี้
ถ้าใส่ ค่ะ
เห็นไหมคะ
สีก็สวยด้วยนะ
สีนี่โอ้โหหาได้ยากนะคะสีนี้
หนูรู้สึกว่าหนูถูกใจกับสีฟ้ามากเลยจากเมื่อครั้งที่แล้วอะค่ะ
สี เออใช่สีฟ้าคุณเอาไปใส่ที่วัดมีแต่คนทักคนชม
ใช่แล้ว ค่ะแล้วพอมาเห็นสีฟ้านี่อีกแล้วเสื้ออย่างสีฟ้า
โอ้ยใจสลาย
ก็มีความรู้สึกว่าอุ้ยเราเคยพบเคยเห็นที่ไหนแล้วมีความประทับใจดีๆอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยสวยแต่อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่ง
เดี๋ยวก่อน ใช่ คนละแบบค่ะเมื่อก่อนปีที่คุณเอาไปมันเป็น
อ่า
แบบนี้ค่ะ
เรียบเรียบจริงๆเลยใช่ไหมคะ
เรียบ ค่ะ
อันนี้ก็สวยค่ะ
อันนี้เรียบมากอันนี้ก็แบบประมาณแบบเรียบหรู
เนี่ย ค่ะ จี๊ดจ๊าด
จี๊ดจ๊าดจับใจ
ใช่
คนซื้อกับคนขายนะจ๊ะต้องคนชอบเหมือนกันนะคะเนี่ย ชอบเหมือนกันเราถึงจะไปด้วยกันได้
<laughs> ใช่สวย
<laughs> นั่นแหละนี่ค่ะ จะแนะนำว่า กล่องข้าวเนี่ยกล่องเงินกล่องทอง กล่องข้าวนะคะอันนี้ กระติบข้าวค่ะ มาใหม่ มี3
ใช่
อันนี้ นี่ก็ใช่ อันนี้เอาไปให้ เนี่ย โชว์ความหรูของข้าวทันสมัย
ค่ะ ใช่
ของข้าวไฮโซโก้เชียว
น่ารักมากออกไปทางเหนือเหนือนะคะ
ออกเหนือเจ้าอันนี้ก็
นี่ก็สวย
ของขลัง
อันนี้ใหม่หรือเปล่าคะ
ใหม่ค่ะเพิ่งเอามานี่ค่ะ
อ่าสวยมากสวยมาก
สวยมากอันนี้พระพิฆเนศนะคะเราไม่ต้องใส่ข้าวแล้วค่ะเอาไว้ใส่เงินนะคะ
ค่ะ อื
ร้านค้าน่าจะใช้ได้เนี่ย
ม
สักยันมา แล้วก็ตัวนี้จะสวยอีกตัวหนึ่ง นี่สีน้ำเงิน
อีกคนก็มุมนี้อีกคนหนึ่งก็มุมนี้ค่ะ
<laughs> อันนี้งาม
สวยทุกสีเลย
นี่งาม
ค่ะ
เห็นไหมจ๊ะ
นะคะ สนใจก็ทักถามมานะคะ
ทักมานะคะ
ว่าผืนไหน
แล้วจะได้ราคาถูกใจ ทักมาธรรมดาก็ได้ไม่ซื้อก็ไม่ว่า บ่นน้อยใจนิดๆ
<laughs> อ๋อ
<laughs> หลอกป้าดีใจอะไรเงี้ยนี่ค่ะงามๆทั้งนั้น
ค่ะสวยงาม
นะคะใส่แล้วได้บุญจ้ะพากันไปวัด ตอนนี้เราต้องแบบว่าเป็นแบบเปลี่ยนใหม่ใส่ผ้าไทยไปแล้วไม่แพงด้วยนะคะ
สวยจริงๆเนี่ยหนูสังเกตว่าเวลาที่ไฟมันส่องเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นแวบแวบแวมแวมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันมีแสงระยิบระยับเนี่ย
ค่ะ และอันนี้พิเศษหรือว่าต่างจากแพรวาเอยผ้าฝ้ายเอยเป็นยังไงคะ
อ๋อ ต่างต่างเพราะว่าไอ้นี่เขาเรียกว่าลาย
ค่ะ
น้ำไหลไทยลื้อ
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมี
ที่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อย่างนี้ก็จะเป็นแบบว่าเอกลักษณ์ของแบบว่าหมู่บ้านนู้นเขาจะเป็นอย่างนั้นคือเขาจะมี แบบว่าประวัติของแต่ละหมู่บ้านที่เขาทำใช่ไหมคะอย่างกับคน
ค่ะ
ไอ อัมสเตอร์ดัมเขาก็จะอีกอย่างหนึ่งแล้วก็คน แตกต่างกันนะคะ
ใช่ใช่
นะคะ
ค่ะอันเนี้ยสวยมาก
นี่ค่ะ อันนี้ระยิบระยับอันนี้สวยมากสวยมาก
ค่ะ
สวยจนนอนไม่หลับเนี่ย
แล้วเนื้อบางนะพี่ติ๊ก
บางผ้านุ่มผ้าแต่ละผืนเนี่ยจะไม่เหมือนกันบางผืนนี่เขาจะคุณสังเกตนะคะไอตัวนี้ก็โอ้ยตัวนี้ก็งามเนี่ย
โอ้โหสวยไม่รู้จะจับตัวไหน
งามจนไม่อยากขาย
นี่ค่ะมีซับแล้วแล้วสวยด้วย
ซับทุกตัวค่ะเสื้อผ้า
อันนี้ไปตัดผ้าถุงใช่ไหมคะ
ตัดผ้าถุงค่ะ อย่างนี้
อันนี้ผ้าคลุมไหล่ได้ไหม
ได้ค่ะถ้าตัวเล็กนี่เราจะคุมไหล่มันแล้วแต่เราจะใช้ประโยชน์
อืม ค่ะ จะไปตัดเป็นผ้าถุงก็ได้
นะคะ ได้เราจะคุมไหล่เราจะไอ้คุมโต๊ะอาหารหรือว่าจะคุมเวลาโต๊ะหมู่บูชาเวลาเราเส้นไหว้เจ้าอะไรเงี้ยใช้สีแดงเนี่ยดูดซับค่ะ
งาม อื ม อ๋อค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าลายตะขอเนี่ยเกาะเกี่ยวเอาทรัพย์สินเงินทองมาตะขอของ
สวย ค่ะ อ๋อ
เงินของทองมา
โอ้ยนี่เขามีศัพท์เทคนิคพิเศษเฉพาะ
เนี่ย เจ้านี่อันนี้สีเนี่ย
ค่ะ สวย
สีม่วงขาวนี่จะถ้าใส่แล้วตามภาษาฮวงจุ้ยก็คือว่ามันดูดซับ
อ๋อค่ะ
ดูดเงินดูดทองดูดลูกค้ามานะคะ
ค่ะ
ยังไง
สวย
สีนี้ไม่น่าพลาดค่ะเห็นไหม งามขนาดเนี่ย
ทำเป็นผ้าคลุมไหล่ก็สวยค่ะเห็นไหมคะ
<laughs> งามขนาด
นี่
งามแต่เจ้าจริงๆแล้วพี่เคยเห็นเขาเอาผู้หญิงไทยนะเขาแต่งสวยมากเขาไปเดินอิตาลีอุ้ยเลิศเดี๋ยวจะหาภาพ
นะ ค่ะ เหรอ เป็นผ้าอย่างเงี้ยเหรอคะ
ผ้าอย่างนี้แหละเขาใส่ผ้าถุงลายอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยลาย
อ๋อ ค่ะ
มันเหมือนเขาเรียกว่า two-tone อะไรเงี้ย
ค่ะ
ลายเงี้ยแล้วก็ใส่สูทอุ้ยสวยมากเขาไปเดินอิตาลีเนี่ย
อืม เนี่ย โอ้ยใส่อันเนี้ยอุ่นขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
อุ่นจริงๆเมื่อกี้เราไปถ่ายภาพ
ถึงขนาดร้อนเลย
ไปถ่าย
จ้ะ
ข้างนอกมันอุ่น
เนี่ยเนี่ยค่ะ
งาม นั่นแหละอีป้าทรงผมก็ ต่อนยอนอีกแล้ว <laughs> นี่นะคะขอฝากนะจ๊ะ ติดต่อกับพี่ปริยากับพี่ติ๊กนะจ๊ะ
อ๋อไม่เป็นไรตรงไปที่พี่ติ๊กเลย
<laughs> ชุติธานาจ้า
จะได้ไม่ต้องอะไรอ่ะผ่านแล้วทำให้เสียเวลาสวยใช่ไหมคะ
นะจ๊ะ เนี่ย
เนอะ
อยากสวยก็ต้องทักมานะคะโอเค
ค่ะ
ขอบคุณล่วงหน้าจ้าจ้าสาวสาว
เพราะฉะนั้นพี่ติ๊กก็ให้ดูหมดแล้วว่าของที่แตกต่างจากครั้งที่แล้วนั้นเป็นอะไรยังไงและมีอะไรที่เพิ่มเติม
ของ ค่ะเดี๋ยวพี่ขอ เอาสีไอ้นี่
สำหรับผ้าถุงสำเร็จแล้วคะพี่ติ๊กไม่มีเหรอ
ผ้าถุงสำเร็จ อุ้ยมีเยอะเลยค่ะผ้าถุงสำเร็จ
ผ้าถุงสำเร็จก็มีโอเคเพราะฉะนั้นมีหลายอย่างมากเลย
ใช่ ผ้าถุงสำเร็จอันนี้กระโปรงสำเร็จนะจ๊ะเดี๋ยวพี่ติ๊กใส่ให้ดูเขาจะทำอย่างนี้ก็เหมือนตัวที่พี่ติ๊กใส่เนี่ยสำเร็จ
ค่ะ อืม จ้ะ
เพิ่งใส่เมื่อกี้นี่เองใส่โชว์นะคะทุกตัวที่พี่ติ๊กใส่
อืมสวยๆทั้งนั้นเลย
นี่ค่ะ ขยับทั้งคนอ้วนคนผอมใส่ได้นะจ๊ะ
<laughs>
นี่จ้ะนี่เขาแถมให้ ไม่ได้แถมให้ทำเอง
อืม สวย
ประมาณอย่างนี้นะจ๊ะ
มันเป็นจีบเป็นอะไรหนูชอบนะอย่างที่เนี่ยจีบเนี่ยค่ะ
ชื่อกลมๆ
อันนี้ยังไม่ได้เย็บนะคะเพราะว่ายังใหม่ๆเลย
นั่น ยังใหม่ๆนี่ตะขอ
แต่ว่าถ้าเผื่อเป็นไอ้กระดุมที่ติดตรงนี้ใส่แล้วมันก็กระชับแล้วก็ดูสวย
เขาจะทำมาเป็นอย่างนี้แล้วก็ไปใส่เอง
ค่ะ นะสี นะสวยมากเลยตัดหวยประณีตค่ะ
เนาะ เนี่ยสีจำ
ผอมใส่ได้อ้วนก็ใส่ได้หรือถ้าไม่อ้วนไม่ผอมแล้วใส่ไปแล้วก็สวยค่ะ
ผอมอ้วนใส่ได้ ใช่ค่ะ
ใช่
นะคะทักมาสนใจเอิ้นมาเนอะอันนี้คืออะไรคะคุณ
มาเลย ค่ะ อ่ะ อันนั้นเป็นกระโปรงหมดอะค่ะ
อ๋อ เนี่ย อันนี้ก็เป็น
เนาะมีหลากหลายใส่สบายจริงๆไม่คับไม่หลวม
อันนี้ ใส่สบาย
เข้าทรงเลยอะใช่ไหม
อันนี้เป็นผ้าถุงสำเร็จรูปอันนี้ก็ผ้าดีดีเดี๋ยวนะคะอันนี้คือผ้าถุงสำเร็จรูปนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ และยังมีอยู่หนูเข้าใจว่าอาจจะหมดแล้วเมื่อครั้งที่แล้วก็
ครั้งที่แล้วก็มี
ออกไปเยอะเลยใช่ไหมคะ
ออกไปเยอะเหลือไม่กี่ตัวแต่แต่ละตัวนี่คนชอบสีต่างกันนะคะ
ค่ะและใส่ทุกคนก็สวยทุก
เนี่ยใส่ทุกคนก็กรี๊ดชอบกัน
คนทุกผืน แล้วสีโอ้โหอันนี้
สีโอ้โหสุดจับ
ผ้าอย่างนี้ความจริงนะหนูว่าซักแล้วไม่ตกใช่ไหมคะ
สุดยอด ไม่ตก ขอฝาก
แต่ต้องระวังเวลาตอนซักใช่ไหมคะ
กรุณาอย่าเอาไปปั่นเครื่องนะคะแล้วก็อย่าไปใส่
อ่า
น้ำยาปรับผ้านุ่มมันจะเก่าหมดเลยเพราะพี่ติ๊กเคยแล้ว
มันจะซีดเลย
ซี่เลยแล้วก็แค่เอาน้ำร้อนแล้วก็
ค่ะ จ้ะ
ธรรมดาไอ้นี่ธรรมดา
น้ำร้อนก็เอาไปจุ่มเหรอคะ
แล้วก็ จุ่มทำความสะอาด
เอาไปซักแห้งไม่ดีเหรอ
ดีค่ะ
อ๋อค่ะถึงจะมีค่าใช้จ่ายอีกนิดนึงแต่ว่าก็คงเนื้อผ้า
ซักแห้งดี นี่มันถนอม ใช
ให้นุ่มและสีเหมือนเดิม
่ ค่ะของมันต้องมีกันนะคะเสื้อผ้าสีสดๆสวยๆอย่างนี้เราจะไปงานบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่หรือ
จ้ะ
งานครบรอบแต่งงานแต่งไทยๆไปก็สวยนะคะ
จ้ะ
แต่งไปแขกฝรั่งเขาก็ชอบอุ้ยผู้หญิงคนนี้มันแต่งตัวแปลกแต่ก็สวยค่ะ
สวยสวยและสำหรับคนไทยเราเองนี่ตาเนี่ยจับอยู่ที่ผ้าตลอดเลยที่เวลาที่เราใส่เห็นใครใส่ก็สวยอะค่ะ
เด่น เด่น ใช่ แล้ว ใช่ใส่แล้วเป็นนางฟ้านะคะ เพราะว่าอะไรนะใส่แล้วมันแปลกอ่ะคนก็ต้องมองเรา
<laughs> ค่ะ
ทุกครั้งที่คนเขาใส่เสื้อผ้าสีสดๆแบบนี้เชื่อไม่เชื่อลองใส่ดู อันนี้ก็งามเนี่ยสีน้ำตาลเนี่ย
อืม ค่ะ
เนาะ
สวยทุกสีเลย
โอ้ย
จ้ะ
สวยจนอยากจะร้องไห้ <laughs> ห่วง
<laughs> หวง ไม่อยากขาย
<laughs> เนี่ย อันนี้ก็งามอันนี้เรามาคุมก็ได้นะ
ค่ะ
ถ้าคนที่เขาชอบ
เออสวย
สีงามอันนี้เป็นข้างล่างนะคะข้างบนจะเป็นนี้
อ๋อเหรออุ้ยนี่ต้องดูเป็นนะ
ดูเป็นค่ะเพราะข้างล่างมันจะมีชายนะคะ
ค่ะชายผ้า
ต้องทำนี้นี่ค่ะ
จ้ะ อืมสวย
งามกับเจ้า
ใช่ใช่
ตักมาเนอ
นี่ไงนี่ไงค่ะ
ใส่ได้ทั้งหลายผืน
เนี่ย
เสื้อผ้า
เนี่ยอย่างนี้เลยค่ะ
นี่ ใส่ได้หาเสื้อสี
นี่
เนี่ย วันเนาะใส่เสื้อแต่สีขาวใส่เสื้อสีขาวที่อันนี้ก็ได้นะ
ค่ะ ก็ได้ ค่ะ
อันนี้ก็งามเลยเนี่ย
สวยสวย
เนี่ย
ใส่แล้วนุ่มนุ่มอันนี้ XL
XL อันนี้
ใน
L
ขนาดของหนูเนี่ยไซส์หนูเนี่ยเสื้ออย่างเงี้ยค่ะ L
ใช่ใช่เหมือนกัน
อันนี้ XL ก็ใหญ่ไปหน่อยแต่หนูคิดเหมือนกันว่าสำหรับหนูเนี่ย M มันจะดีกว่าไหมหรือยังไงอันไหน
ไซส์ที่เมืองนอก M เราจะใส่
ค่ะ
M กันแต่ว่าถ้าเมืองไทยเขาก็จะใส่
เมืองไทย อ๋อ
ไซส์ใหญ่
ดีมากเลย
ใส่ L นะ
แล้วเวลาคนที่เขาอยากจะซื้อและสั่งเนี่ยเขาก็ต้องบอกขนาด
สั่งขนาดใหญ่เขาวัดหน้าอก
ค่ะ อ่ะ
ด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
เขาตัดให้
จ้ะใช่โอ้สวยมากเลย
งามแต่เจ้า
ค่ะ
ไม่โกหกนะเจ้าดูก็รู้
อ๋อ ผีจุ
บัจจุบัจจุเนี่ย
อ่าสีชมพู
ดูด้วยตานะจ๊ะ
จ้า
โอเค
อ่ะ
อุ้ยสีนี้งาม
ถ้างั้น
งามทุกผืนถ้างั้นวันนี้โอ้ยอันนี้ก็งามเหมือนเนาะ
ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวชมพูเดี๋ยวลองใส่ซิสีชมพูจะสวยไหม
ว้าว
ค่ะ
โอ้สีนี้ก็งามอันนี้ก็เข้ากันนะมันมีสีส้มนี่แหละ
อ่า ค่ะเนี่ยค่ะสีชมพู
โอ้ยชมพูก็เข้ากัน
เนาะ ค่ะ
แม่นแม่นสีฟ้าก็เข้ากัน อันนี้ก็ฟ้าเนี่ยมันเข้าได้ทุกตัวเลยอ่ะ
ค่ะ
อุ้ยเลิศ
สวยจริงๆ
เห็นไหม
<laughs>
สีนี้ก็เข้ากันอันนี้ก็จะอุ่นหน่อยเนี่ย
ค่ะ อ๋ออันนี้เป็นเสื้ออีกอย่างหนึ่ง
เสื้อมันจะยาวๆหน่อยเนี่ย
อ๋อเสื้อใจยาวแต่ว่าผูกเข้าเชฟไหมคะ
ใจ แต่อุ่นมาก
ที่เป็นสายรัดเข้าเชฟ
เข้าค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็สวยค่ะ
เข้ามาก
แล้วแต่คนชอบเนาะว่าสีไหนแบบไหน
เนาะแล้วแต่คนชอบใช่ใช่คนชอบไม่เหมือนกันไม่งั้นชอบเหมือนกันก็ยุ่งกันใหญ่เลย
สำหรับวันนี้
<laughs> เหมือนหนังไทยนะจ๊ะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ติ๊กมากเลยมีอะไรจะ
ยินดีมากค่ะ
ฝากกับท่านลูกค้าอีกไหมคะ
นะคะยินดีต้อนรับทุกคนสนใจก็ทักทายกันมานะจ๊ะ Facebook ของพี่ก็ชุติธนานะจ๊ะ
ก็เดี๋ยวจะทำใหม่แล้วใช่ไหมคะ
ทำใหม่อะไรนะ
ชื่ออะไรคะ
<laughs> จำชื่อไม่ได้อะไรเมื่อกี้บอกอะไรนะ
อะไรรวยบุญคล้ายๆอะค่ะ
ใส่สวยโรยบุญผ้าล้านนาใส่สวยโรยบุญอะไรไม่รู้จำไม่ได้เดี๋ยวจะโพสต์เอา
อ่า อ่าค่ะติดตาม
ตอนนี้นึกไม่ออกตื่นเต้นตื่นเต้นจ้า
ต่อไปก็แล้วกันนะคะ
นะคะโปรดติดตามเร็วๆนี้นะคะอันนี้ก็สวยงามเนี่ย ใส่แล้วเป็นลูกหลาน พญานาคเนี่ยเป็นสอบมิมิบมับมับอย่างเงี้ยระยิบระยับ
สวยมากเลยค่ะนั่นแหละ
โอเควันนี้พี่ติ๊กต้องกราบขอบพระคุณคุณปริญญาด้วยนะจ๊ะ
ก็ อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องถึงขนาดกราบก็ได้ค่ะ
ที่ช่วย
<laughs> ขอบคุณก็พอ
<laughs> เพราะว่าช่วยกันส่งเสริม
ใช่
สินค้าไทยคนไทยเราจะได้มีกินมีใช้กันนะคะ
ใช่ดีใจด้วยค่ะ
แล้วก็คนไทยที่นี่จะได้ บุญกุศลจากการช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วย
สวยงาม การแต่งชุดไทยนะคะวัฒนธรรมไทยดูแลสวย
นะคะ แต่งชุดไทยก็ดี นะ ดูสวยมันอ่อนช้อยเป็นแบบว่าแบบไทยบ้านเราก็ต้องยิ้มสยามกันอ่ะแล้วใส่เสื้อผ้างามๆนี่ไปไหนมันก็เบิกบานกันนะคะเหมือนกับเรา
ค่ะ ใช่
ไปทำบุญไปวัดด้วยกันเจอกันมันก็จะยิ้มอะไรเงี้ย happy ค่ะ
ใช่ก็ต้องขอบคุณพี่ติ๊กด้วยเนาะซึ่งว่าได้สั่งของส่งของมาอะไรต่ออะไรก็ถือว่าเป็น ต้องมีความพยายามและใจชอบจริงๆนะคะ
ใช่ชอบ สวยๆอย่างนี้ค่ะ
เนี่ยแล้วมีของมาเพิ่มอะไรเยอะแยะเลย
มีของมาเพิ่มแล้วนี่ยังสั่งมายังคนสั่งอีกมีเยอะเป็นชุดไทยนะคะชุดไทยอะไรไทยประยุกต์อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
ดีมาก
ก็เดี๋ยวล็อตที่3ก็คอยติดตามนะจ๊ะใครอยากได้อะไรก็สั่งได้จ้า
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณทุกท่านทุกคนจ้า
ไหนลองดูตะกร้าสิคะ อันนี้เมื่อครั้งที่แล้วก็มีใช่ไหมคะ
ใช่ครั้งที่แล้วเราก็มี
อ๋อสวยสวยค่ะมีแต่
ตะกร้าไปวัด
ในอันนี้ใหม่อันนี้
อันนั้นใหม่
ใหม่
ของข้าวใหม่
กล่องข้าวใช่ไหมคะข้างในที่เมื่อครั้งที่แล้ว
ใช่
ครั้งที่แล้วเป็นสีแดงใช่ไหมคะ
ครั้งที่แล้วเหรอสีน้ำเงินไอ้นี่เป็น
ที่ว่าข้างในค่ะ อ๋อสีน้ำเงินใช่ที่ใหญ่
ไอ้นี่คืออะไร อ๋อเป็นไอ้นี่นึกว่าเป็น
ๆเนี่ยค่ะแล้วใส่
สวย เขาทำเป็นแบบไอ้นั่นน่ะพระพิฆเนศแล้วก็
เป็นใส่ข้าวเหนียว ค่ะ
จริงๆจะเป็นกล่องข้าวแล้วก็อะไรนะหวาย
อ๋อนี่ไงคะ
อันนี้ก็ที่เครื่องหมายพระพิฆเนศนะคะ
อ๋อค่ะ อ๋อ
อุ้ยเมื่อกี้เราลืมเอาชุดสีส้ม
อย่างนี้อุ่นใจเลยนะคะ
อุ่น
ท่านที่
เนี่ยเวลาไปวัดเนี่ย เอาข้าวใส่
นับถือพระพิฆเนศ ค่ะก็สวย
พระแห่งความสำเร็จ ก็เอามาโชว์เราจะได้สำเร็จกัน
ค่ะ
อันนี้ก็งาม <laughs> กระติบข้าว
เนาะเป็น
อันนี้
ผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาเลยนะคะเนี่ย
ของ หัตถกรรมของคนเหนือนะจ๊ะ
สวยค่ะ
ไอเดียของคนเหนือเรากล่องข้าว
อืม
งามเนาะ
ค่ะ ต้องรู้วิธี
โอเค
อ่าค่ะ
งาม อันนี้เอาใส่ไปวัด
นี่จะเข้ากันออกเขียวๆ นี
เออ
่
งามเนาะ
<laughs>
<laughs> จริงๆพี่เห็นพวกกระเทยเขาเดี๋ยวนี้เขาสะพายอย่างเงี้ยเขาทำอะไรแปลกๆกันนะ
อ่า
เวลาขึ้นไอ้คนกรุงเทพส่วนใหญ่กระเทยเขาจะใช้กันนะทำไมอ่ะ
ค่ะ
<laughs> ก็เท่ดีไม่ทำอะไรไม่เหมือนใครอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ใช้ได้ค่ะ
เราก็ใช้ได้เนี่ยเวลาไปวัดเรา
<laughs> ไม่หนักเลยนะ
<laughs> ไม่นักเบาๆใส่โทรศัพท์ใส่ตัง
ค่ะ
หิวข้าวก็มีข้าวนิดนึง
อ่า
<laughs> ใส่น้ำอะไรก็ได้
อ่าแล้วก็อะไรเนื้อทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเนื้อทอดกินง่ายๆเหนียวปิ้ง
ใช่ สวยอ่า ไหนนะคะยืนลาจริงๆแล้วค่ะตอนนี้
อ๋อลาจริงๆเราจะกลับกัน
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเจอกันใหม่นะจ๊ะ
แล้วขอขอบคุณที่อุดหนุนพี่ติ๊กนะคะ
ใช่ ขอบคุณค่ะ เจอกันที่วัด <laughs> ขอบคุณปริยาอีกครั้งขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ติ๊กไม่เป็นไรค่ะยินดีค่ะชอบ
ยินดีชอบมีความสุขกัน
อ่านั้นก็จะเล็กกว่าอันนี้หน่อยนึง
โอเค อันนี้เล็กอันนี้กำลังพอดีเวลานัดเพื่อนไปสังสรรค์เนาะ
สวย ค่ะ
แล้วเวลาเราใส่เนี่ยไปเท่ๆอ่ะ คือไม่เหมือนใครอ่ะเรารู้สึกว่าเราภูมิใจเราไม่เหมือนใครอะไรเงี้ย
อืม
หิ้วเนี่ย ฉันไปด้วยหิ้วกล่องข้าวไปด้วย
น่ารักดีค่ะ ค่ะ
โอเคจ้า
หิวเลยนะคะเนี่ย
หิวปะ
ใส่กล่องข้าวเนี่ย นึกถึงข้าวเลยอะค่ะ
ไปทานข้าวกัน
สบายอ่าค่ะ
หาอะไรทานข้าวกันอุ้ยตายลืมเอาอะไรนะ
อะไรอ่ะ
ลืมโทรบอกลูกค้า
อ๋อก็มาทุ่มนึงใกล้ยัง
เดี๋ยวไม่ใช่อะไรนะ
ก็ได้อะค่ะเพราะตอนนี้เราก็เสร็จกันแล้ว
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ เสร็จแล้ว
จ้ะ
แต่ไม่แน่ใจอุ้ย
6 โมง
6 7 โมงว้าว
สวยมากเลยเนี่ย
สีนี้งาม
ค่ะสวยทุกสี
สีนี้งามสีนี้นะแต่ว่าที่ว่ามันตัวเล็กไปนะถ้าใส่ต้องตัดกระโปรง
อืม นี่ก็ใส่ไหมสวยสบาย
อันนี้สวยสบายแต่ที่ชอบสีนี้ มันเป็นอย่างเงี้ย มันกระโปรงคนละอย่างนะคะ
แต่เป็นยางยืด
ที่ชอบยางยืดมากกว่า
อืม